เอาออกบ่
เค้กวันเกิดเมลีเออเปิดดิเมลีเอออันนุช
เอาออกจากถุง
ปะกุ้งซื้อฝากน้องเมลีเค้กวันเกิด
เนี่ย เออ จะมาลูกอันนี้มันลมบ้างบ่
<laughs> ลูกมากินเด้อน่ะเดของหวานเนี่ยนี่เบิ่งอหย่างนี้โนส้ม
ลูกมะละกอบ่หรือหยัง ส้ม
โอ้ย
บัก
ท
มะม่วง
ม่วง
างไม่หมิ่นมาอยู่เนาะ
เชอรี่เหรอ
เนาะไม่ผิดเนาะ
เออ
เออ
เชอร์รี่
งาม
อันนี้อย่างก็ชมพู่
ชมพู่
ชมพู่
แครอทบ่นี่
บ่แม่นส้มบ่แม่น
เอ๊ะอีหยังวะคือเป็น
สตรอเบอรี่สีนี่มั้งสตรอเบอรี่อันนี้ก็สตรอเบอรี่เห็นปะ
อืม
อันนี้บักฮุงมั้ง
นี่
กุ้งเออ
นี่คิดว่า
สตรอเบอรี่
<laughs> บักฮุงเอ้ยอย่างนี้
อันนั้นเป็นหยัง คือจังอันนั้นเด้อีหยังก็
หมากไอ้
มันเอออัน
บักมันน่วงหาว
เออ
บักม่วงหาวมะนาวโหฉันว่าอันสีเหลืองๆนี่อย่างทุเรียนหรือเปล่า
คล้ายๆมะม่วงหาวมะนาวแม่นบ่
ทุเรียนเออทุเรียน
เออ
ป้า
แม่น
ดเชอรี่คิดหอดไม้หมิ่นเนาะหมายถึงไม้หมิ่นนี่คือสิคุบเลยแหละที่เป็น
เออ
birthday cake เมลี ขอบคุณค่ะใครลูก
ปลากุ้ง
ปะกุ้งเออขอบคุณค่ะปะกุ้งนะคะ งามจนบ่กล้ากินจ้ะ <laughs> เนาะ มันงามบ่กล้ากิน
นางส้มเอา
เออโอ้ย
นางส้มเบา
นางส้มเอา
ส้มโอ
<laughs> เพิ่นบ่
บ่กล้าหยิบออกจากอันเลย
นางส้มเออ <laughs> บ่กล้าหยิบ
ลอง
เดี๋ยวชิมจะ เชอรี่งามเนาะ
อืม
สีเชอรี่ เขาเอาอหย่างเห็นคือว่าเขาเอิ้นถั่วเลยเนาะ
อืมถั่วนะ
อืม
อืมอร่อยอยู่
อืมอร่อยอร่อย
เนาะโอ้ย
มึงน่ะเลือกเอาเสียเอาอีหยัง
กินหอดไอ้จอยเด้อไอ้จอยมากิน
อืมเพราะ
จอยมากินลูกชุบ สวัสดี ตอนเช้าเช้าจาก ฝั่งระยองชนนะคะไม่เข้าแก่งวะ <laughs> ไม่เข้าแกล้ง น้องเมลีสวัสดีค่ะหนูยังไม่สวัสดีเลยไปไหนวันนี้
Turtle.
ไปดูอะไร ภาษาไทยคืออะไรลูก
ไม่รู้
รู้ไปดูอะไรนะ
Turtle.
ต่อ
ตัวเต่า
เต่า <laughs> ไปดูเต่าค่ะ
โเต่า
เมลีอยากดูเต่าก่อนที่จะไปทะเล
Big one, the real one.
No อันนั้นไม่ใช่ของจริง
ทำไมตะกี้จะมาเป็นสี่บ่ ที่จำบ่ได้
จำไม่ได้ อันนี้เต่าใหญ่ไหมนี่
เออใหญ่
เห็นหรือยัง
คนหลังผู้สนับสนุน
ตัวนั้นตัวใหญ่
แต่ก็มาหนีแล้วก็หันดูดิ เขาบอกถึงซื้อเราอ่ะ
เมลีชอบมากเลย แม่มาสนุน
สามารถของทุกคนตั้งต่อไป
เหมือน swimming pool ให้เต่าเมลี เห็นได้ยังนะเมลี่วู ย่า
That one's
มากหลายเมลี่แต่ว่าเคยมาเที่ยวหนึ่งตอนเมลี่ใช่แต่ตอนอายุขวบครึ่งนี่แหละตอนที่มาไทยเที่ยวแรกกัน
จาก
จำบ่ได้เพิ่นจำบ่ได้ โรงอนุบาลเต่าทะเลพี่น้องคะ เลยบอกเมลี่นะว่าเป็นเนสเซอรี่เต่าเมลี่บอกว่าเอ้าเขาจะสอนอะไรเต่าแม่ <laughs> เนยเพิ่นนึกว่าเนสเซอรี่แบบนักเรียนนั่นนะค่ะ ก็เลยอธิบายให้น้องฟังว่า ดูเขาดูแลเต่าตอนเล็กๆเนี่ยเขาเรียกอนุบาล
เคยบ่อดีบ่ได้มาโดดเลยบ่อใหม่
เนาะ แม่นอยู่ดอกเล็กสิ
บ่อนี่ตะกี้ที่เป็นบ่อแบบ บ่อ
ว้าวเมลี่ดู
เบื้อง นี่อุ่นอ่อน
ตัวเล็กๆเห็นไหมลูก
ไล่แบบนี้ดีเลย มันไล่โตเนี่ยนี่หนึ่ง
อันนี้เล็กสุดเป็นวันนี้
หนึ่งแค่หนึ่งสอง
แล้วก็จะ bigger bigger ไปเลย
I mean, I am by the tree.
ชอบคักกี่ดอกเมลี่เขามักสัตว์ น้องเมลี่ happy เลยถ้าเห็นสัตว์ ใช่ไหมเมลี่ แมว แมวมา มาจากไหนไม่รู้ลูก
Going under that.
เท่าสุดหยอกกัน ว่ายน้ำเร็วมากเลยนะเมลี่สองขานี่
จะขึ้นไปอยู่บ่
บ่ <laughs> ไป
นี่เป็นหัวเขาไปหั่น
เย็นดีดี
เต่า มีนี่ก็จะเป็นเต่าเลย
น้ำมันลงจ้ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลย
ทำปากจู่ๆนี่ดิ
เต่าเมลี <laughs> ว่ายน้ำดูสิ ไม่เป็นเต่าแล้วอะไรนะ
Timmy.
ทิมมี่ <laughs> ตั้งชื่อให้เรียบร้อยเป็นทิมมี่ทิมมี่เต่าเต่าทิมมี่ มาถึงวิ่งลงมาเลยน้องเมลีจ้ะ หาดมันหมายถึงว่ามันลงจ้ะน้ำลง แต่ก่อนมันขึ้นมาถึงนี่เล่นน้ำต้องไม่ต้องเดินไกลนะจ้ะ เมลีนี่ชูเช่นอันนี้เดินลงมาไกล หาดสะอาด เพราะมันเป็นของอย่างก็ ทหารป่ะจ้ะกรมทหาร วันนี้เล่นที่นี่จ้ะ พรุ่งนี้ก็จะไป ร้อนใช่ไหมนะเปลี่ยนชุดก่อนพรุ่งนี้ไป พัทยา โอ้เปลี่ยนชุดแล้วใส่หมวกด้วยถ้าร้อนนะ ลืมถ่ายตอนมันงามๆนี่กินจนสิหมดแล้ว
เดี๋ยวเราบอกเขาความนะ
<laughs> กินหมดแล้วตั้งเดถ่าย
น้องเมลีสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
ตอนนี้หนูอยู่ไหนคะ
อยู่
สัตหีบค่ะ หาดนางรองค่ะ
พาไมเคิลมานวดจ้ะ น้องเมลีเล่นน้ำอยู่ฝั่งนู้น
ขยับได้
ค่ะ
ขยับได้
เมลีเล่นน้ำอยู่กับไอ้น้าหนิงกับน้าวุฒิเอ้ยทางนู้นเลยจ้ะ โอเคไหมไมเคิล Good <laughs>
จะได้สบาย
ค่ะ ไมเคิลเพิ่นเลือกนวดอะไรจ้ะนวดเท้าค่ะเอิญ ที่นี่ชั่วโมงละ300 บาท นวดไทยชั่วโมงละ250นวดฝ่าเท้า นวดน้ำมัน You sleep. Nice relax <laughs> เกือบจะหลับ
หลับเลย
หลับไปเลยหลับ
ถ้านวดเท้าไม่หลับ
อืม
นวดทั้งตัวมันไม่หลับเดี๋ยวขยับ
อืม
นวดเท้ามันจะผ่อนคลาย
ค่ะ
หนูเขียนชื่อใครคะ
เมลีกับไมมินค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ
น้องไมมินเล่นกับพี่เมลี
สนุกไหมคะ
ค่ะ
คิดถึงน้องไหมคะ
พ่อไม้ก็นวดแบบสบายเลยจ้าพี่น้องจ้าผ่อนคลาย ลูกสาวก็อยู่กับน้าหนิงค่ะ แฟนน้องชายคนสุดท้องนะคะแม่ของไมมิ้นจ้า วันนี้เพิ่นมาหาเนาะอยู่ระยองกัน น้องเมลีเล่นน้ำทั้งวันพี่น้องไม่ยอมขึ้นเลย อยู่นี่ตั้งแต่ช่วง สายๆจนฮอดตอนเย็นพี่น้องคะจนผิวลอกหมด <laughs> ผิวเขาลอกแบบว่า ออกเป็นแบบว่าเป็นแผ่นๆเลยค่ะ น้องเมลีขนาดทาครีมกันแดด อันนี้สบายๆค่ะ นวดเสร็จแล้ว1 ชั่วโมง300 บาท เป๊ะเลยค่ะ หมายถึงเพิ่นนวดให้ <laughs> ไม่เขานวดขนาดบอกยายเขาบอกไม่เอาแรงอะนะ มันก็ธรรมดาแหละจะเป็นแบบนี้แหละแต่ก็สบายมานวดแล้วผ่อนคลาย แล้วลงแรงบางครั้งลงไปก็แบบนั้นแหละ พี่น้องลงไปส่องเบิ่งลูกเบิ่งดูล่ะ เล่นคักเล่นแหน่อีหลีได้น้องเมลี่ <laughs> มื้อเจ้าตั้งแต่มาฝนบ่มา3 ชั่วโมงแล้วบ่ขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย น้ำเริ่มขึ้นมาแล้วเห็นบ่จากน้ำอยู่พูนน้ำขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว มาส่องเบิ่งลูกกันนะพ่อกันนวดสบายเลยอยู่นี่มันแบบว่ารีแลกซ์คนบ่หลายน่ะนะพี่น้อง บ่เน้นชาวส่วนใหญ่ก็มีแต่คนไทย ชาวต่างชาติก็มีอยู่หน่อยๆทางปุ่นไส้เห็นอยู่ เพราะว่ามันเป็นแบบว่าสิบ่มีรถผ่านเนาะต้องมีรถเจ้าของขี่มอไซค์ขี่รถใหญ่มาเอง ค่าเขา เป็นรถเป็นคันค่ะรถใหญ่ก็30บ่รถน้อย20ฮัลโหล หนูไม่ขึ้นเลยบ่
ฮะ
หนูไม่อยากขึ้นเลยเหรอ เออแม่กลัวหนูหิวข้าว สนุกไหมคะ
สนุก
เออดีดีถ้าหนูสนุกน้ำมันใสดีนะลูกเนาะ
จ้ะ
น้ำใสดี แม่นึกว่าเดี๋ยวลูกจะหิวข้าวแล้วว่าสัน
ไม่หิว
ไม่หิวเลยเหรอคะ
อ่า
สนุกเลย ดีดีเล่นแบบว่าสุดๆเลยนะคะ ที่อังกฤษน้ำเป็นยังไง
ไม่รู้
มันเย็นใช่ไหม
จ้ะไม่เรียน
น้ำหนาวเย็นมากที่อังกฤษถ้าเป็นน้ำทะเลพี่น้องแล้วก็ไม่มีหาด <laughs> บ่มีหาดแบบดีๆเล่นนะจ๊ะส่วนใหญ่ ก็อยู่ได้เนาะไม่ดี
จ้ะ
หนูว่ากี่ชั่วโมงแล้วนี่
ไม่รู้
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้
แม่ว่าเกือบ3แล้วนะนี่
สาม
เออตั้งแต่มายังไม่นั่นเลย ยังไม่หยุดเลยคุณ สวยอยู่ด้วยนะมัน ไม่แพ้ทางใต้อะ สวยบ่แพ้ทางใต้อันนี้ งามอยู่ จริงๆค่ะ งูเขียว งูเขียวไล่ทีพี่น้อง <laughs> ไปใส่หรอบุไมเคิล
โอกาสได้อยู่ท่านอยู่
บ่ท่านไมเคิลเดี๋ยวเพิ่นทายท่านอยู่
แต่ตื่น
เออ ไมเคิลย่านย้ายที่แล้วบัดนี้ คุยกับน้องติละเมลี่ มาว่าขึ้นไปตั้งต้นไม้แล้วงูเขียวแม่ไตขึ้นไปต้นไม้ได้เสย
เฮ้ยดีแล้วพวกเขาดักนี่
นั่นล่ะไมเคิลว่าบ่เคยเห็นอยู่ไมเคิล
ไตดักนี่กิ้งอะไร
You say never see snake บัดปีนี้3ตัวแล้วเพิ่นว่าที่เพิ่นเห็น
มันตัวนี้
เออ